สวัสดีชาวราศีสิงห์ ลัคนาสิงห์ค่ะ ชาวราศีคือการเดินทางของดาวอาทิตย์ ตั้งแต่วันที่ สิบแปด สิงหาคมจนถึงวันที่ สิบแปด กันยายน ดาวอาทิตย์เข้ามาทับอาทิตย์ คุณจะรู้สึกร้อนรุ่ม สำหรับใครที่ไม่ใช่ชาวลัคนานะคะ ชาวราศีสิงห์อ่ะ ที่มีดาวอาทิตย์อยู่ตรงนี้ในพื้นดวงกำเนิด ตอนนี้ดาวอาทิตย์เข้ามาชนดาวอาทิตย์ แล้วมันเกิดความร้อน วุ่นวาย บางคนปวดหัว บางคนเป็นไข้ บางคนป่วยมากป่วยน้อย ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตา บางคนวุ่นวายมาก ความร้อนจะลดลงหลังวันที่ สิบแปด กันยายน นะคะ ก็ช่วงนี้อดทนไปก่อน ถ้ามีเรื่องอะไรได้ที่มันไม่สามารถ ที่จะควบคุม control ได้ เพราะว่ามันเป็นคนอื่นที่เราไม่สามารถควบคุมเขาได้ก็ ลดทอน ความร้อนที่อยู่ในใจเราลง ส่วนใครก็ตามที่มีลัคนา อาจจะเป็นราศีอื่นดาวอาทิตย์อยู่ราศีอื่นอย่างเงี้ยค่ะ ก็คงจะมีเกณฑ์การเดินทาง แล้วก็มีเชื่อมสัมพันธ์กับว่าดาวเดิมในพื้นดวงท่านอยู่ที่ไหน ก็คงจะไปยุ่งเรื่อง เหล่านั้น สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาว ซึ่งเข้ามามีส่วนว่า เอ้ย โอ้ อาจจะเกิดโชคเกิดลาภเกิดสิริมงคลนะ ดาวเกต โยกหลัง ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณ โอกาสที่คุณจะถูกหวยรวยเบอร์ในวันที่ สิบหก กันยายน บอกเลยว่าดาวโดดเด่นมาก โดดเด่นมาก การขีดการเขียนการคิดความรู้สึกนึกคิดบางสิ่งบางอย่าง จะออกมาให้คุณเป็นเป็นสิ่งที่นำมาซึ่งลาภผลรายได้ แต่คนเกิดวันอาทิตย์ มีบุญเก่า ดูซิว่าบุญเก่าของคุณคืออะไร แล้วถ้าบอกว่าตัวเลขของเราหรือแม้แต่อายุของเราเอามาซื้อหวยได้หรือไม่ คนเกิดวันจันทร์ คนเกิดวันจันทร์ราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ตอนนี้ โอ้โหมันค่อนข้างจะหนักหนาสาหัส นะคะ ค่อนข้างจะหนักหนาสาหัส แต่ว่าดาวประจำตัวของคุณตัวหนึ่งเข้าสู่ในเรือนการเงินการทอง ก็คงจะมีสิทธิ์ที่จะถูกหวยรวยเบอร์เช่นกัน แต่ถ้าใครถูกหวยงวดนี้ก็รอดูซิว่ามันจะเป็นทุกขลาภอะไรหรือเปล่า หรือใครที่เกิดทุกข์เกิดโศกมาก่อนวันที่ สิบหก กันยายน หรือวันที่หนึ่งกันยายนเราอดจ่ายเงินมาหนัก เอางวดนี้เราเอาให้ได้ ขอให้สมหวังค่ะ คนเกิดวันอังคาร น่าจะเป็นรายจ่ายมากกว่ารายได้ ขอให้เพลาๆ คนเกิดวันพุธกลางวัน พุธกลางวันเนี่ยค่ะ อยู่ในข่ายที่ค่อนข้างจะโชคดี แต่ อย่าไปยืมเงินคนแล้วมาซื้อหวยนะคะ บางคนบอกว่ามีโชคมีโชค บางคนไปหยิบยืมเงินคนอื่นแล้วมาทุ่มหวยอะค่ะ คือเราได้เงินมาแล้วอะเราอย่าคิดว่าเอาไปยืมเงินเข้ามาแล้วไปซื้อหวยมันจะถูกไม่ใช่ แม้แต่เราก้มเก็บเงินหนึ่งบาทบนพื้นก่อนหวยออกนั่นน่ะเรามีโชคแล้วค่ะ เรามีโชคแล้วค่ะ แต่คนเกิดวันพุธช่วงนี้การที่ดาวอังคาร ซึ่งเป็นดาวเจ้ากรรมนายเวรตัวสุรุ่ยสุร่ายตัวจับจ่ายใช้สอยตัววิบากกรรมในเรื่องของการเงินนะคะ ของคุณน่ะ ตอนนี้พุธกลางวันก็เล่นงานคุณอยู่ ก็ ขึ้นอยู่กับพื้นดวงนะคะว่าจะมีโชคมากโชคน้อย หรือบางคนมีโชคปุ๊บแล้วก็ต้องมีรายจ่ายปั๊บ คนเกิดวันพฤหัสบดี คนเกิดวันพฤหัสบดี มันไปเชื่อมสัมพันธ์กับ คนที่มีอำนาจเหนือเราหนึ่ง นะคะ คนที่มีอำนาจเหนือเราหนึ่ง ทรัพย์สินบ้านรถที่ดินของเราไหมเอามาเสี่ยงโชคสิ หรือแม้แต่ สมมุติคุณเป็นคนรับจ้าง คุณเป็นคนรับจ้างเจ้านายคุณมีเจ้านาย เพื่อวันนั้นเห็นหน้าเจ้านายแล้วขอตัวเลขจากเจ้านายเอาอายุเจ้านายก็ยังได้เลยค่ะคนเกิดวันพฤหัสบดี คนเกิดวันศุกร์ คนเกิดวันศุกร์นี่บอกเลย คุณโชคหนักมาก ยิ่งถ้าขาเล่นประจำอยู่แล้ว นะคะมีตัวเลขในมืออยู่แล้วคนเกิดวันศุกร์ทุ่มให้หน่อย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าลืมนะคะเรามีพื้นดวงนะ พื้นดวงชะตาของคุณแต่ดาวจรน่ะมันงามมาก คนเกิดวันเสาร์ คนเกิดวันเสาร์ ระวังความคิดของตัวเอง ว่าโอ้โหงวดนี้เราเจ๋งแน่เจ๋งแน่เจ๋งแน่ ระวังความคิดหน่อย ส่วนไอ้ตัวที่เราว่าไม่เจ๋งไม่เจ๋งมันอาจจะวิน มันอาจจะได้ นะคะมันอาจจะได้ คนเกิดวัน พุธราหู วันพุธราหูให้เกณฑ์ อันดับต้นๆของวันเกิดที่คุณอาจจะมีโชคมีลาภ นะคะคุณถือ ทุกราศีเลย ทุกราศี คนเกิดวันพุธกลางคืนเป็นต่อเพื่อนในเรื่องของบุญวาสนาเรื่องเงินเรื่องทองแต่มันไปเชื่อมสัมพันธ์กับคำว่า คุณเคยทำทานไว้แค่ไหนคุณก็จะได้ปริมาณเท่านั้นขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ